Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
สวัสดีค่ะ เจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจอยมีรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ วันนี้เป็นรถเก๋งสไตล์สปอร์ตแฮชแบ็กแบบนี้นะคะ เป็น Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Navi ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะจอยจะพาคุณลูกค้ามาชมรอบคันแล้วก็ภายในของเขานะคะว่ามีความสดใหม่และก็ความน่าใช้น่าสนใจแบบไหนนะคะ เดี๋ยวตามจอยไปชมกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเป็นคิวของเจ้า Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX ตัวนี้ตัว Navi ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้ของเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเป็นแบบรังผึ้งนะคะ คาดด้วยแถบสีแดงแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมค่ะ ทางด้านของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เลยนะคะ ส่องสว่างมากๆเลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าทั้งสองข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะ พร้อมกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกทั้งสี่ด้านควบคุมด้วยไฟฟ้าพร้อมกันสาดสวยๆแบบนี้นะคะ รอบคัน มือจับที่เปิดประตูด้านหลังก็ออกแบบมาสไตล์สปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งสองข้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว อ่า Suzuki Swift นะคะ เป็นเครื่อง Dual Jet ด้วยนะคะ ทางด้านท้ายสวยมากเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นทรงแฮชแบ็กนะคะ สามารถเปิดท้ายได้นะคะ เป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วย ตัวนี้เปิดด้านหลังออกมานะคะ ก็จะเจอนี่ค่ะ แผ่นยางรองนะคะ ของ Suzuki แท้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ สามารถพับได้สองส่วนด้วยกันค่ะ ใครที่มีข้าวของเครื่องใช้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ สามารถใส่ได้อย่างจุใจเลยนะคะ เราก็จะมีพวกปั๊มลมนะคะ ชุดแต่งนะคะ เป็นพวกตกแต่งยาง เวลายางรั่วยางซึมนะคะให้ ภายในห้องโดยสารก็นี่ค่ะ กระจกนะคะ ก็ควบคุมด้วยไฟฟ้าพร้อมกับเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในเห็นคันเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าภายในกว้างมากนะคะ พื้นที่ใช้สอยนี่มีครบนะคะ ตัวนี้นะคะของเขาก็จะมาพร้อมกับกุญแจแบบ Immobilizer นะคะ นี่กดปุ่มตืดเดียวนะคะ ก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะคะ ก็มีระบบนะคะควบคุมต่างๆนะคะ ตรงกระจกนะคะ นี่เบาะของเขาทรงสไตล์สปอร์ตนะคะ โอบรับกับสรีระนะคะ แล้วก็สตาร์ทเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เป็นปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงเลือกโหมดได้เลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ออกแบบดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยนะคะ นี่เรืองแสงด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย นะคะ หกสิบห้า กิโลเท่านั้น นี่ แอร์นะคะ ตกแต่งด้วยแถบ คือคอนโซลหน้าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีหน้าจอแบบทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะให้ มีระบบนำทางนะคะ หรือ Navigator นะคะ ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รับสัญญาณบลูทูธในตัวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เครื่องปรับอากาศเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ สามารถปรับความแรงของลมแล้วก็มีฮีตเตอร์ให้ลูกค้าด้วยนะ ถัดลงมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จอยบอกก่อนเลยนะคะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ รถคือมาถึงล้างเช็ดอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย เครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ตัวนี้ อันนี้เครื่องเดิมเลยนะคะ รับประกันได้เลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนานถึง สาม เดือนเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เรามีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ทุกอย่างเลย ดูแลเช็คระบบให้ทุกอย่างค่ะ
และสำหรับเจ้า Suzuki Swift นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้ารับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทำสัญญานะคะ แล้วก็ค่าภาษีพรบต่างๆนะคะ ส่งสบายๆนะคะ รถปีใหม่ ส่งเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังจะได้สิทธิ์นะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนานอีกหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ส่วนทางด้านของเอกสารนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เอกสารนะคะผ่านง่ายๆ อนุมัติง่าย ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะแอบกระซิบเลยลดราคาเยอะมากค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถจะมาทดลองขับนะคะเจ้า Swift ตัวนี้นะคะได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ หรือว่านะคะจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เลยนะคะ จอยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะ วันนี้นะคะจอยขอตัวลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวนะคะ รอบหน้ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่เดี๋ยวเอามาให้คุณลูกค้าชมแน่นอนค่ะ สัญญาวันนี้สวัสดีค่ะ